สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยครับวันอาทิตย์ 10 โมงกับรายการยอดเชฟไทยนะครับทาง Facebook หรือ YouTube เรียกว่าติดตามชมกันก็แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ติดตามกันตลอดไปครับเพื่อที่จะมีสูตรดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับวันนี้หมูกรอบครับเราจะทำหมูกรอบผัดแกงเขียวหวานแบบแห้งๆให้ท่านผู้ชมได้ลองไปทำดูที่บ้านนะครับว่ามันจะออกมาอร่อยมากขนาดไหนเครื่องแกงเขียวหวานปกติเลยครับมีหมูกรอบที่ทำอยู่แล้วทานหมูกรอบ ข้าวหมูกรอบเสร็จเหลือก็เอาเก็บไว้ใส่ตู้เย็นแล้วทำอย่างผมนี่แหละครับเราต้องทำหมูกรอบก่อนครับให้เขากรอบมากกว่าโดยการที่โอ้โหกรอบเบามากเลยยี่ห้อไหนก็ได้นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบ หมูกรอบผมหั่นเป็น นี่ แบบนี้ก่อนครับ เพื่อที่จะ ให้เขา ถูกคั่วร้อนเราก็หั่นให้เขาอย่างนี้หน่อยเห็นไหมครับ ชิ้นเล็กๆหน่อย แล้ว ในกระทะเลยครับใส่ไป นี่ครับ ใส่สักชิ้นหนึ่งครับ อันนี้เก็บ เดี๋ยวจะเยอะไป อย่างที่บอกครับเรามีน้ำมันอยู่ในนี้เราก็จะคั่วให้เขาหอมหน่อย ผมคั่วก่อนเลย ทีนี้เราก็ใช้ไฟอ่อนๆนิดนึงนะครับเพื่อไล่น้ำมัน ในระหว่างที่เรารอหมูเนี่ย ผมก็จะหั่นมะเขือเด็ดนะครับ ไปอย่างนี้เลย ผมเด็ดใบโหระพา เห็นไหมเราก็ให้เขาไฟแบบนี้ จีเข้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวลดไฟนิดนึงครับไม่ต้องรีบร้อนเพราะว่าเราอยากจะรีดน้ำมันจากตัวหมูสามชั้นออกมาสักหน่อยก่อนครับ ให้เขาออกกรอบๆหอมๆหน่อยครับ ใบโหระพา เนี่ยเวลาอยู่เมืองนอกใบโหระพาเนี่ยยังไงนะ จะเหี่ยวจะอะไรก็แล้วแต่นะครับมันมีประโยชน์มากและมีค่ามากที่สุดเลย อยู่เมืองไทยนี่มัน ที่ไหนก็มีนะ เวลาไปเมืองนอกนี่โอ้โห เจอกันก็แพงมหาศาล <laughs> อ่ะผมได้แล้วใบ เอ้า โอเคไฟอ่อนๆไปอย่างนี้ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆครับน้ำมันไม่ต้องทิ้งนะครับเดี๋ยวใช้น้ำมันเขาเนี่ยแหละครับผัดพริกแกงครับอ่ะใบมะกรูดครับผมฉีกใบอย่างนี้ เล็กๆเลยครับใส่ขออีกสักใบหนึ่งครับฉีกครึ่งแบบนี้ พริกครับ พริกชี้ฟ้าแดงครับหั่นฉลับอย่างนี้ เอาเม็ดออกสักนิดหน่อยนี่ เขย่าเขย่าง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ใส่ลงไปโอเค เกือบครบครับเหลือแต่ นี่ มะเขือพวง ดูเขาจะคิดถึงเราแล้ว ใครที่จะชอบให้เขาแห้งกรอบเลยก็ใช้เวลาหน่อยนะครับหรือใครจะชอบที่เขามีกัดแล้วนุ่มๆก็ลองให้ข้างนอกเหลืองๆข้างในยังไม่ต้องแห้งมากก็ได้แล้วเหมือนกันนะครับแต่ของผมเนี่ยก็อยากจะให้ข้างในเนี่ยนุ่มหน่อยครับมีมันติดนิดหน่อยไม่ต้องให้แห้งเยอะ เดี๋ยวดูกันครับ มะเขือพวงเหมือนกันเวลาอยู่เมืองนอกนะโอ้ยหายากมากเลย มะเขือครับ ผมหั่นไม่หนามากเพราะอยากจะให้เขาสุกกับน้ำมัน ในเตาเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะดำไปหน่อย นะครับ ใส่สัก2ลูกก็พอ แช่น้ำไว้ก่อน โอเค มะเขือเนี่ยเวลามันสุกเนี่ยสุกได้2แบบสุกแบบน้ำร้อนก็ได้นะครับหรือสุกแบบอย่างเงี้ยล้างสะอาดสะเด็ดน้ำลงในน้ำมันร้อนๆแล้วเก็บไว้แต่เดี๋ยวผมจะเอาลงทอดในน้ำมันหมูของผมก่อนครับ เอาละครับของเราเนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยมีเคี้ยวข้างในนุ่มๆไม่ต้องให้แข็งมากเอาละครับกรอบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดูสีดูนะครับว่ากรอบประมาณนี้ผมพอแล้วครับ ผมก็จะเอาขึ้นมา นี่ ผมก็อยากจะทอด พริกเอ้ยพริกแหมเอามะเขือล้างแล้วบอกพริก นี่จริงๆเลย บ่นตัวเองหน่อย <laughs> หยิบมะเขือบอกพริกเดี๋ยวเช็ดน้ำหน่อย โอเค ผมใส่ให้มันกระโดดเล่นไปงั้นนะเปียกๆหน่อย ก็คั่วในกระทะอย่างนี้ก่อนเลยครับให้มะเขือเราสุกเขียวไว้อุ้ย อุ้ย ลืมไปว่า <laughs> มะเขือพวงมันแตกได้ โอเคนี่เลยครับ เรียบร้อย ทีนี้พริกแกงครับ พริกแกงเขียวหวานผัด ลดไฟหน่อย น้ำมันเราร้อนแล้วเดี๋ยวพริกแกงเราไหม้ ผัดให้หอมนะครับกับน้ำมันหมูของเราที่เราเจียวออกมาเมื่อกี้ พอหอมแล้วง่ายนิดเดียวครับน้ำปลาก่อนเดี๋ยวน้ำปลาก่อนต้องหอม นี่ น้ำปลาเรียบร้อย ผมยังไม่ได้ใส่น้ำตาลนะครับเพราะว่าอยากจะผัดน้ำปลาให้หอมก่อน ผัดให้เขาเดือดอีกรอบนึงนะครับเพื่อให้เขาหอมโอเคเดือดแล้วผมลดไฟ ผมใส่น้ำตาลปี๊บครับก็ชอบหวานมากก็ใส่หวานได้เยอะตามสะดวกครับ แต่หวานเค็มนะครับ เอาให้ น้ำตาลละลาย นี่ ก็ออกเชื่อมๆนิดๆอย่างเงี้ยครับ ให้น้ำตาลละลายหน่อย เรียบร้อย ร้อนไหมอ้าวไฟมาแล้วทีนี้ อย่างที่บอกครับมะเขือสุกหมูกรอบเราเรียบร้อยผมใส่ใบไปก่อนเลยครับเพื่อให้คั่วตรงนี้ให้หอมสุกหน่อย เห็นไหมครับเสร็จแล้วใบโหระพาใบมะกรูดเราหอมเรียบร้อยนี่เลยครับหมูกรอบเราครับ นี่ เสร็จแล้วผมก็เติมกะทิหน่อยครับ เรียบร้อยจานเลยครับ โอ้เป็นไงล่ะมันน่ากินขนาดนี้เลยเงาว้ำกลิ่นหอมมากๆนี่เดี๋ยวมาชิมกันครับ ต้องชิมแล้วครับชิมทั้งหมูชิมทั้งมะเขือเราครับมะเขือ เคี้ยวหนังหมูกรอบได้ยินถึงท่านผู้ชมเลยอ่ะผมว่า เอารสชาติก่อนนะครับรสชาติเนี่ยออกเค็มหวานน้อยหน่อยนะครับออกเค็มแต่ว่าที่ผมใส่เนี่ยน่าจะเค็มนำไปนิดหนึ่งใส่น้อยกว่าที่เมื่อกี้ผมใส่นะครับท่านผู้ชมเวลาทำตามนะครับแล้วก็อยู่ที่ว่าพริกแกงเนี่ยจะเค็มมากขนาดไหนด้วยนะครับต้องลองดูนะครับถ้าเป็นพริกแกงตำเองอย่างที่ตามสูตรของผมก็ใส่แบบปริมาณที่ผมใส่อย่างนี้ได้เลยแต่พริกแกงที่ไปซื้อจากตลาดเนี่ยเขามีเกลืออยู่แล้วก็ต้องระวังเรื่องเค็มด้วยนะครับส่วนอย่าให้ผัดออกมาหวานนะครับหวานจะไม่อร่อยเดี๋ยวมันจะเลี่ยนเทคนิคก็คือว่าหมูกรอบเนี่ยเราไม่ใช้น้ำมันเลยเราเจียวไฟอ่อนๆไปเรื่อยเอาน้ำมันเขาออกมาแล้วเราใช้น้ำมันเนี่ยแหละครับผัดพริกแกงกับเขาแต่ก่อนที่จะผัดพริกแกงเนี่ยมีเทคนิคอยู่อย่างครับมะเขือทั้งสองแบบทั้งมะเขือพยาหรือมะเขือเปราะเนี่ยที่เราหั่นแล้วเนี่ยครับแล้วก็มะเขือพวงใส่ลงไปแต่เมื่อกี้นี้ได้เห็นผมทำนะครับมันจะมีกระเด็นกระเด็นหน่อยเพราะว่ามะเขือพวงเนี่ยมันไม่มีทางออกของความร้อนมันก็เลยแตกเพราะฉะนั้นเวลาท่านผู้ชมอยากจะทำผ่าครึ่งก็ได้นะครับ แล้วทอดเขาก่อนแล้วก็มะเขือเปราะทีหลังแต่ถ้าทั้งลูกเนี่ยใส่ลงไปปุ๊บแป๊บเดียวเลยเคล้าสองรอบตักขึ้นได้เลยเพราะเขาสุกเร็วครับเอามาละอุข้างนอกได้แล้วก็มะเขือพยาที่หั่นหรือมะเขือเปราะที่เราหั่นใส่ลงไปแป๊บเดียวเลยน้ำเดือด100องศาแต่น้ำมันเนี่ยมันอยู่ที่180ถึง200องศาเพราะนั้นความร้อนมันมากกว่าเท่าตัวไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่ในน้ำมันนานนะครับแล้วก็แป๊บเดียวเอามาละอุตรงนี้เขียวปึ้งเลยเห็นไหมครับมะเขือจะเขียวแบบนี้แล้วอร่อยครับไม่แฉะเกินไปนะครับส่วนหมูกรอบเนี่ยเปลี่ยนเป็นกุ้งเปลี่ยนเป็นอะไรได้หมดนะครับแต่เปลี่ยนอะไรก็ได้ ถ้าเขาไม่มีน้ำมันก็ต้องใช้น้ำมันช่วยนะครับเวลาเราผัดนี่แหละครับก็เป็นเทคนิคต่างๆที่นำมาฝากท่านผู้ชมกันแล้วเชื่อว่าเป็นเมนูที่ง่ายสำหรับคนที่ชอบทานหมูกรอบนะเปลี่ยนรสชาติดูนะครับว่าเราจะมีแบบนี้เกิดขึ้นด้วยในครัวเราก็หมดเวลาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับกับรายการที่มีประโยชน์แบบนี้คือรายการยอดเชฟไทยเนี่ยแหละครับที่นำมาฝากท่านผู้ชมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าช่วยท่านผู้ชมทำอาหารได้ง่ายขึ้นแล้วก็ถูกต้องขึ้นนะครับเอาละวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่เสาร์หน้ากับอาทิตย์หน้า 10 โมงเช้านะครับทาง YouTube หรือ Facebook ของยอดเชฟไทยมีอะไรสื่อสารกันได้นะครับทาง Facebook นะครับแล้วก็ติดต่อกันวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ